ผมขออนุญาตขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านธรรมนูญเลขาธิการหอการค้าภาคใต้ ท่านธนาทิพย์ทองเจิม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ท่านอดีต กรรมการหอการค้าทุกท่าน และก็ลูกๆ วาย เอ ซี นะครับ ครั้งนี้เป็นการประชุมตามกฎบังคับของหอการค้าจังหวัดพังงา ซึ่งจะต้องมีการประชุมประจำปีเพื่อชี้แจงผลการดำเนินงาน กิจกรรมและฐานะการเงินของ เอาครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในกรรมการมีข้อแม้ว่าถ้าผมมาเป็นประธานหอการค้า ทำนำการพัฒนาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการพูดกันเลยในที่ประชุม เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเห็นว่ากรรมการทุกท่านก็คือผู้ทรงคุณธรรมอยู่แล้ว สมาชิกหอการค้าก็มีครอบคลุมทุกอำเภอนะครับ รวมทั้งอำเภอเกาะยาวด้วย มากขึ้นนะครับ รวมทั้งผมเกือบลืมสิ่งที่ ท่านเลขาหออันดามันได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็คือ
แต่เป็นครั้งแรกที่มารับราชการในฐานะข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยที่ภาคใต้แห่งนี้ครับ วันแรกที่เดินทางมาถึงก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไง แต่ความรู้สึกแรกตั้งแต่ก้าวมาถึงจังหวัดพังงาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกที่นี่เป็นที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราแพ้ตรงไหน พังงาไม่น่าจะแพ้อะไรได้เลย ผมไปมาหลายที่แล้ว
จังหวัดนะครับ เราไม่ได้เก่งคนเดียวนะครับ ต้องหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถแต่ละเรื่องแต่ละราวมาขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ วันนั้นก็มีการไป ในจังหวัดพังงาเมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครรับผิดชอบปล่อยทิ้งนะครับ แต่
จังหวัดพังงาเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ตอบรับ เตรียม พร้อมสำหรับการท่องเที่ยวแนวใหม่ ที่เป็น New Normal
มันมีอีกหลายๆหน่วยงานเลยค่ะ ถ้าเรามีความเข้มแข็งภายในนะ หลายหน่วยงานก็พร้อมที่จะหยิบข้อมูลของเราเนี่ยไปต่อยอดเป็น pilot จังหวัดแรกๆในอีกหลายๆโครงการหลังจากนี้ได้อีกเหมือนกันนะคะ แอปถัด
ทันการ ฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้ประเทศเศรษฐกิจของประเทศเดินได้คือการกระจายวัคซีนให้เร็ว การฉีดได้ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนนั้นๆ ให้ทั่วถึง
ข้อบังคับนะครับก็คือรายชื่อ สี่สิบห้า ท่านนะครับตอนนี้ ก็
ขอที่ประชุมรับรองด้วยครับ ผมกฤษณกรยมนาครับ ขอเสนอท่านกฤษ ศรีฟ้าเป็นประธานคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดพังงาครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ครับผม ครับคณะกรรมการทั้งสีฟ้าบอกว่านอกจากได้ประธานเป็นคนกฤษสีฟ้าแล้วเนี่ยครับอยากให้ที่ประชุมเนี่ย ได้
ขอเสนอรองประธานค่ะหนึ่งคุณวิทยาวงศ์วิเชียรกุลค่ะสองคุณสุเทพคงเทพ สามคุณนรากรแซ่ตัน และก็สี่คุณจตุพรจตุจตุจตุพรช่างเหล็กค่ะ
ครับเอาเอาเลขากับเหรัญญิกเลยไหม
ทางสมาชิกหอการค้าจังหวัดพังงาและก็กรรมการหอทุกท่านนะครับที่มี มติให้ความไว้วางใจผมได้ขึ้นดำรงตำแหน่งต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางท่านเหรัญญิกนะครับเป็นบุคคลที่สำคัญมากอีกท่านหนึ่งที่อยากจะว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นแบบไหนจริงๆแล้วก็ไม่ได้มี วาย อี ซี ทั้งหมดก็มีผู้หลักผู้ใหญ่กรรมการชุดเก่าก็เป็นกรรมการช่วยอยู่นะครับมีไว้น้องๆ วาย อี ซี เข้ามาดูแลรับผิดชอบอย่างเต็มๆก็อย่างพวก ทางไปเอาเดี๋ยว